วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จะพามาชมบ้านพักตากอากาศหรูนะคะ ริมน้ำ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เนื้อที่ตามโฉนด สองไร่สามงาน สี่สิบเก้า ตารางวา เกือบสามไร่นะคะ ในพื้นที่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เป็นส่วนของสวนและส่วนของบ้านนะคะ บ้านทั้งหมดมีทั้งหมดสามหลังนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่สองชั้น มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องโถงทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะ ส่วนชั้นบนจะมีระเบียงชมวิวริมน้ำนะคะ และจะมีหนึ่งห้องครัวแยกด้วยนะคะ หลังเล็กอีกหนึ่งหลังจะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ เป็นบ้านสองชั้น มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และอีกหนึ่งหลังนะคะ จะอยู่ตรงสวนนะคะ เป็นบ้านพัก เอ่อ สำหรับแม่บ้านนะคะ เป็น เอ่อ มีหนึ่งชั้น เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะ กว้าง สี่ เมตร คูณ ยี่สิบ เมตร สระว่ายน้ำยังอยู่ในประกันอยู่นะคะ เอ่อ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ สามสิบ เมตร ด้านหลังติดคลองก็กว้างประมาณ สามสิบ เมตร เช่นกันนะคะ มีศาลาริมน้ำ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ให้ความร่มรื่น พร้อมระเบียงไม้ริมน้ำนะคะ มีเขื่อนกันตลิ่งพัง อ่า ลงเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของสวนก็ยังเป็นบรรยากาศสวนเดิมนะคะ ยกล่องเป็น มีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งมะพร้าว กล้วย มะม่วง ลิ้นจี่ ส้มโอนะคะ บ้านเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น ยังคงวิถีบ้านริมน้ำและวัฒนธรรมทางชุมชน เหมาะทำบ้านพักตากอากาศ ทำร้านอาหาร ทำคาเฟ่ริมน้ำนะคะ คลองกว้าง สิบ กว่าเมตรนะคะ และยังใช้ เอ่อ สัญจรทางน้ำ ทำกิจกรรมทางน้ำได้นะคะ และยังสามารถออกไปแม่น้ำแม่กลองได้นะคะ ห่างจากบ้านเราประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ก็ถึงแม่น้ำแม่กลองนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะคะ เอ่อ รายละเอียดบ้านจะมีเยอะนะคะ จะขอ เอ่อ วางไว้ใต้คลิปนะคะ รายละเอียดของ ของตัวบ้าน ตรงนี้การเดินทางนะคะ จากตลาดน้ำอัมพวาเพียง แปด กิโลเมตร จากอุทยานรสองนะคะ และโรงพยาบาลสมเด็จพระเลิศ เอ่อ พระพุทธเลิศล่านะคะ ประมาณ เก้า กิโลเมตรนะคะ จากเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ใช้ถนนพระรามสองเพียง เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ การเดินทางจะไปราชบุรีหรือนครปฐมก็สะดวกนะคะ ตรงนี้ สนใจนัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ รายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับอสังหาดีๆทำเลดีทั่วประเทศนะคะ